เนี่ยรากมันจะออกมาเนี่ย้
โอ อย่างนี้แหละที่ออกมาหากินกัน
ใช่เพราะเราใส่
อันนี้ใต้ผ้าใบ
ใต้ผ้าใบ
โอ้รากเพียบเลยเนาะ ไอ้ที่ดินเขียวๆนี่คือ ปุ๋ยเนาะ
เนี่ย คือขี้งัว
อ๋อใส่ขี้วัวรองพื้นเหรอ
ใช่
ไอ้นี่เขียวๆนี่คือ
ปุ๋ย
ปุ๋ยอ๋อดิน สวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆวันนี้เกษตรกล้วยๆพามาดูสวนแตงนะครับที่เมืองระยองนะครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศสวนแตงโอ้กว้างขวางโออาเลยนะครับเป็นสวนของใครนะครับปลูกแบบไหนวิธีการปลูกอย่างไรเดี๋ยวเรามาเจอกับเจ้าของสวนเขาเลยสวัสดีครับนะสวัสดีครับ
ครับ
นะชื่ออะไรนะครับ
น้องครับ
นะน้องอ๋อนะน้องเดี๋ยวแล้วนะน้อง ข้างหลังนี่คือแปลงแตงกวาหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่
น้องมีอาชีพทำแตงกวานี่กี่ปีแล้วครับ
ประมาณหลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
10 กว่าปีแล้ว
โอ้ แปลว่าเป็นมืออาชีพไปแล้ว
ก็ไม่รู้
อ๋อทำตั้งแต่10 กว่าปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตอนนี้ยังทำอยู่ถ้าน้องทำกันกี่คนครับในพื้นที่ที่อยู่ข้างหลังกว้างขวาง ตอนนี้ครับ
ก็ประมาณ5 คน
ประมาณ5 คนอ๋อคนในครอบครัวหรือว่ามีลูกน้อง
ก็ลูกน้อง5 คน
ลูกน้อง5 คนเลยนะครับ เราก็เป็นผู้ควบคุม
ใช่
แล้ว ใน10 ปีเนี่ยครับประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงเนาะ
ก็ไม่รู้ว่าแบบดีมั่งไม่ดีมั่งนะ
<laughs> มันขึ้นอยู่กับอะไรครับบ้าง
มันขึ้นกับพวกไอ้อากาศเนี่ย
อ๋อดินฟ้าอากาศเราเหมือนกันเนาะครับ
ใช่
แล้ว อย่าง10 ปีเนี่ยทำต่อเนื่องทุกวันเลยใช่ไหม
ทำทุก
อ๋อ
ไอ้ทุกเดือน
ทุกเดือนก็คือสลับไปสลับมาอยู่ตรงนี้ที่เดิมเหรอหรือว่ายัง
ใช่ ที่อื่นด้วย
อ๋อเปลี่ยนที่อื่นด้วย
เปลี่ยนที่อื่น
จากที่ตรงนี้คือที่ชากหมาก
ชากหมาก
ที่บ้านฉางเนาะ
ชากหมากไอ้
มันเป็นอำเภอ
อำเภอบ้านฉางเลย
บ้านฉางนะครับผม ก็มีจุดนี้อีกหนึ่งจุดและที่ไหนอีกครับตอนนี้
ก็ มันก็มีเนี่ยว่าเขตระยองนี่เหมือนกัน
อ๋อ
ก็ตรงนั้น10 ไร่
นั่นก็10 ไร่อ๋อวนไปวนมา
วนไปเป็นมา
ครับผม ก็ถือว่าปลูกเป็นแตงกวาหรือว่าแตงร้าน
ใช่ แตงร้านด้วยแตงฟ้าด้วยเนี่ย
โอ้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ ทำไมถึงน้องเลือกการปลูกอาชีพแตงกวาลองแชร์แบ่งปันนะครับ
คือรายได้มันสำหรับไอ้ ให้
นะฮะ
เงินเดือนของลูกน้องไง
อ๋อก็คือรายได้ชนเดือนเลย
รายได้ชนเดือน
มีทุกเดือนรายได้เข้าทุกเดือน
รายได้แบบว่า เราไม่ต้องไปหาที่อื่นไงไม่ต้องพวกเกี่ยวพวกมันพวกอะไรอย่างนี้เอาเก็บแตงอ่ะจ่ายลูกน้อง
ก็คือมีรายได้ตลอดต่อเนื่องเป็นรายเดือนเลยพร้อมกับเลี้ยงลูกน้องได้ตลอดเวลา
ใช่ เป็นรายเดือน ใช่
เพราะว่าน้าน้องไม่ได้ทำแปลงเดียวเนาะ
ไม่ได้ทำแปลงเดียว
อ๋อจากตรงนี้ที่เห็นอยู่ข้างหลังเราเขียวๆเนี่ยกี่วันแล้วน้องครับ
ก็ประมาณ ประมาณ20 วัน
20 วันเนื้อที่เท่าไหร่ครับตรงนี้
ประมาณ ไร่กว่า
ไร่กว่าๆก็มีพนักงานอยู่กี่คนครับไร่กว่านี่เลย
ๆ5 คน
โอ้ดูเดือดมากทำไร่กว่าๆเนาะ5 คน เพียงพอไหม
พอ
พอดีใช่ไหมครับผม แล้วอันนี้ล่ะที่กำลัง คุมพลาสติกนี่ ครับ
ก็จะปลูกวันอาทิตย์เนี่ย
อ๋อเร็วๆนี้จะหยอดเม็ดเร็วๆนี้ใช่ไหมครับ
วันอาทิตย์เนี่ย
อันนี้ก็ใช้5 คนนี่แหละในการบริหารจัดการดูแล
ใช่ อ่า
ในช่วง10 ปีเนี่ยครับ แล้วที่ออกเฉลี่ยต่อวันต่อเดือนเนี่ยวันละกี่กิโลนะน้องที่ดูแล
มันไอ้อย่างนี้มันแล้วแต่ ช่วงได้มากได้น้อยไง
ครับผม อย่างที่ข้างหลังเราเนี่ยครับประเมินได้ไหมครับแต่งในสภาพที่ว่า20 กว่าวันละใกล้ๆเก็บแล้วนะครับคิดว่าเฉลี่ยแล้วเกือบ2 ไร่นี่
อ่าใช่
วันละประมาณกี่ กิโลประมาณ
เอาเข้าข่าววัน
พอประเมินคร่าวๆ
ไม่ต่ำจาก50 โล500 โล
ไม่ต่ำกว่า500 โล
อ่า
มีอยู่แน่ๆแล้วนะครับโอ้นะครับผลผลิตค่อนข้างโอเคเลยนะครับ
เออ
แล้วไปขายยังไงขายเองหรือว่ามีแม่ค้ารับ
ไปส่ง ไปส่งไหมคะ
อ๋อ อ๋อมีแม่ค้ามารับมีค้ารับอยู่แล้ว
ไม่ ไปส่งไหมค้าอีกที
บริการถึงที่ถึงบ้านแม่ค้าเลย
ใช่
อ่า
ตลาดระยอง
ก็ มีตลาดรองรับอยู่แล้วที่ระยอง
ใช่
ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอาชีพเนาะดีไหมต้องถามกันตรงๆว่า ทำแตงกวานี่ดีไหม
จะว่าดีมันก็ดีนะ
อ่าแล้วเราลงมือทำเองไหมหรือว่าเด็กๆลูกน้องเป็นคนทำ
นะ ก็เราเป็นคนสั่งเฉยๆไง
ดูแลเรื่องปุ๋ยเรื่องควบคุมเรื่องฮอร์โมนเรื่องยาอย่างนี้
เรา เรื่องเรื่องน้ำเรื่องอะไรเงี้ย
ครับ ก็คือเรื่องการบริหารจัดการนี่อยู่ที่เราหมดเลย
ใช่
คือ ลูกน้องก็เป็น แรงงาน ก็ช่วยในการเก็บการดูแล
ใช่
อ๋อก็เท่ากับว่า10 ปีนี้เหนื่อยไหมครับพูดถึงการปลูกแตงกวา
มันก็ เราไม่เคยได้ออกแรงเท่าไหร่เงี้ย <laughs> เราแบบคนสั่งงานซะมากกว่าใช่ไหม
ครับผม ครับผม
พวกไถพวกอะไรเราก็เป็นคนทำอะไรอย่างเงี้ยรถไถอะไรเงี้ย
ครับ
นั่นฉันเพิ่งย้ายมาจากตรงนู้นเองเนี่ย
อ๋ออยู่ใกล้ๆกันไหม
เนี่ยจากต้นมะพร้าวเนี่ยต้นไม้เนี่ยแหละ
อ๋อ
ย้ายจากแกงนู้นมานี่
อ๋อขยับไป นะครับเดี๋ยวหนึ่งจะถามว่าทำไมต้องขยับเดี๋ยวนะครับ น้องครับเดี๋ยวหนึ่งถามอีกทีนะ ว่าเราปลูกมันแล้วปลูกข้าวโพดนี่มันมีผลอะไรเกี่ยวกับ ปลูกแตงกวาแล้วปลูกข้าวโพดมีผลอะไรกันไหมครับ
ก็ ทำให้ดินมันดีนะ ปลูกข้าวโพดแล้ว
อ๋อ แมลงนี่มันไม่มาหาหรอ
มันก็มีบ้างแต่มันไม่ใช่พวกเพี้ยนะ
อ๋อก็ไม่ใช่เป็นปัญหาสำหรับแตงกวาใช่ไหม
ไม่มี
อ๋อก็เห็นว่า ปลูกข้าวโพดนาข้างแปลงแตงกวาเลยเต็มไปหมดเลยนี่ก็ไม่มีผลกระทบใช่ไหมครับ
ไม่มีอ่ะ
เผื่อพี่น้องเกษตรกรมือใหม่อยากลองทำ ตามนี่ฮะก็ได้กินหลายๆอย่างเลยแตงกวาก็มีข้าวโพดก็มีนะครับ
ใช่
แล้วอยู่ข้างแปลงมันด้วย
อืม
นะครับ
ไล่หนอนมันตอนเล็กเสร็จมันก็ไม่มีแล้ว
ก็คือข้าวโพดนี่ก็กำจัดหนอนอย่างเดียว
เออ
ก็จบ แต่บางคนก็หนึ่งที่เห็นเนาะเขาบอกว่าไอ้ขนของข้าวโพดเนี่ยที่มันออกจากฝักเนี่ยมันช่วยไล่แมลงด้วย มันไม่ชอบ
ไม่รู้แม่ <laughs> อันนี้ไม่รู้แต่
อาจจะมีส่วนด้วย
เราไถเรามันจะได้เป็นปุ๋ยไปในตัวไง
อ๋อก็คือเป็นการพักดินในตัว
ดินมัน ดิน ดินมันจะได้ไม่แน่นไง
ครับ ไม่เสียเวลาด้วยเนาะ
ใช่ คือแบบความมันเน่าแล้วมันก็ดินมันไม่แน่น
อ๋อ ก็คือเป็นการปรุงดินแล้วก็เพิ่มอะไรนะแร่ธาตุในดินด้วย
ใช่
ให้ดินฟูดินอะไรไปในตัวด้วย อันนี้จากปลูกตรงนี้เสร็จน้องน้องถือว่าเป็นประสบการณ์มา10
อ่า
ปีแล้วเราพักไหมพักแปลงไหม
พัก
พักอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
พักแล้วก็เก็บนี่เสร็จแล้วเราก็ปลูกข้าวโพดไง
ครับ อ๋อก็รื้อออกเลย
หรือออก
ไม่ปลูกรอบสองรอบสาม
ก็ดูแล้วแต่มันช่วงมันไอ้นี่ไง
อืม ครับ
ถ้ามันแบบว่า
มีโรคมีอะไรเยอะอย่างนี้
เออเราก็ไม่เอา รื้อเลย
อ๋อ รื้อเลย
แล้วก็ รื้อเลยแล้วก็ไถปลูกใหม่
ย้ายไปที่ใหม่เอานะครับผม ที่ปลูกนี่ก็เห็นนะน้องปลูกแบบอะไรเขาเรียกว่าอะไรเป็นซุ้มจั่วเนาะ เป็นซุ้มจั่ว
ใช่ปะ
ง่ายไหมดีไหมนะน้อง
ว่าดีต่อการเก็บนะ
เก็บง่ายเหรอครับ
เก็บง่าย
ก็ว่า
แล้วยอดมันจับ มันต้องจับมากนะ
อ๋อคือไม่ต้อง ยุ่งยากเรื่องการมัดยอด
ใช่
จับยอดใช่ไหม
นี่เขากำลังคนงานกำลังจับยอดอยู่เนี่ย
ก็เก็บกันง่ายๆใช่ไหม
อ่า มันเข้าไปเก็บซ้ายขวา
อืม เท่ากับว่าคนงาน5 คนนี้มีงานทำทุกวัน
ทุกวัน
ในสองแปลงนี้นะ
<laughs> อ่า
ก็วนทำจากซ้ายไปขวาก็แปลงใหม่แปลงเก่าอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ถือว่าเพียงพอเนาะ ในการทำงานประมาณ
เราแต่จากตรงนี้ก็ย้ายไปตรงนู้นตรงนู้นอีกประมาณ10 ไร่
ปลูกหมดไหมครับ10 ไร่นะครับนะ
ปลูกทีละ ครึ่ง เป็น 3 ไร่มั่ง4
ทีละครึ่ง
ไร่มั่ง
โอ้โหมืออาชีพจริงๆนะครับวันนี้ต้องมาถาม แฟนพันธุ์แท้ การปลูกแตงกวาจริงๆนะครับประสบการณ์10 ปีแล้วก็เนื้อที่ในการปลูกก็ทีหลายๆไร่เนาะ
ใช่
แตงกวาออกทีเป็นตันๆใช่ไหม
เป็นตันก็มีเป็นไม่ถึงก็มีอย่างเงี้ย
ครับแล้วปัญหาอุปสรรคของการปลูกแตงกวามีอะไรบ้างที่หลักๆเลยของน้องเจอ
ก็พวกลา
น้ำค้าง
น้ำค้างอะไรเงี้ย
แล้วอย่างอื่นอะเพลี้ย หนอนแมลง
เพลี้ย หนอนแมลงมันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก เราใช้ยามัน ยาที่ฉีดมันเป็นไอ้พวก ยาเย็นอ่ะ
อ่าต้องใช้ยาเย็น
พวกอาบาไม่กินเนี่ย
แล้วก็รู้การเลือกใช้ด้วยว่าต้องใช้แบบไหน
ใช่ เออ
ถ้าฉีดเช้าหรือฉีดตอนเย็น
ฉีดเย็น
ฉีดตอนเย็นถ้าฉีดเช้าเป็นไงอ่ะ
ฉีดเช้ามันแบบว่า อากาศมันจะร้อนตอนเที่ยงนะใบมันจะเหี่ยว
เจอยาไปอีก
อ่า
เจออากาศร้อนอีก
ใช่
แตงจะเหี่ยว
เหี่ยว
ถ้าเย็นเย็นดิดี
ตอนเย็นเออ เพราะแมลงมันจะออกตอนเย็นเห็นไหมพอมันอยู่ใต้ใบเงี้ย
ครับ อืม เขาบอกว่าการฉีดยาการดูแลบำรุง นี่ให้ควรเป็นตอนเย็นแล้วการให้ฮอร์โมน
ก็
กัน
เราให้ไปพร้อมน้ำ
อ๋อน้ำปล่อยทางน้ำบุกน้ำหยด
ใช่
พร้อมน้ำพร้อมปุ๋ยเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
แล้วเราก็ พอนั่นปั๊บเราก็เอาไถลากไปแล้วก็ใส่ปุ๋ยข้างอีกที
อ๋อกบปุ๋ยข้างอีกทีหนึ่ง
ปุ๋ยข้างนี่
น้ำละลายน้ำหยดหรือว่าใส่เป็นปุ๋ยเม็ด
ปุ๋ยเม็ด
ถ้าเป็นปุ๋ยเม็ด อย่างตรงนี้ครับมัน2 ไร่ จนเก็บเกี่ยวเสร็จเนี่ยเราใช้ปุ๋ยประมาณเท่าไหร่ครับน้อง
อันนี้ช่วงแรกใช้ไป3 ลูก
ครับ
ก็ประมาณ5 ลูก
ประมาณ5 ลูกต่อ2 ไร่ ประมาณ2 ไร่เนาะนี่ถึงว่าตีไป2 ไร่ประมาณ5 ลูกสูตรเดียวกันหมดไหมหรือว่าใช้สูตรอะไรบ้าง
ก็สูตรเดียวกันหมด
ครับ
15ใช้15นี่
15 15 15สูตรเสมอ
ใช่
ก็ถือทั้ง ครั้งเดียวเลยแต่ทยอยเติม
ใช่
กี่รอบครับนะน้อง
สอง
ช่วงวันอายุเท่าไหร่
ก็ประมาณ15
ครั้งแรก
วัน
15 วันแต่ง15
ใส่
วันใส่ปุ๋ยเลย
รากมันออกจากอันนี้แล้วไง
อ่า
รากออกจากถึงผ้าใบแล้วอ่ะ
ครับ
แล้วเราก็ใส่ปุ๋ยไป
ครับ
ช่วงเก็บได้ประมาณสัก4-5 วันแล้วก็ใส่ไปอีกรอบ
อ๋อก็คือช่วงเป็นหนุ่มเป็นสาวเริ่มรากถึงผ้าใบแล้วก็ใส่ปุ๋ย แล้วก็เก็บลูกได้4-5 มีด
ใช่แล้ว
ก็ใส่อีก
ใส่อีกหน่อยใส่อีก
ประมาณ
2 ลูก3 ลูกเนี่ย
2ลูก ประมาณ3 ลูกต่อไร่
เปิดผ้าดูเลยไอ้รากมันจะถึงแล้วไง
อืม นี่เราไปดูน้องไปดู
ไป ดูว่ารากมันจะถึงแล้ว
ไปดูกันครับผม
เนี่ยรากมันจะออกมาเนี่ย้
โอ อย่างนี้แหละที่ออกมาหากินกัน
ใช่เพราะเราใส่
อันนี้ใต้ผ้าใบ
ผ้าใบ
โอ้รากเพียบเลยเนาะ ไอ้ที่ดินเขียวๆนี่คือ ปุ๋ยเนาะ
เนี่ย
อ่า
คือขี้งัว
อ๋อใส่ขี้วัวรองพื้นเหรอ
ใช่
ไอ้นี่เขียวๆคือ
ปุ๋ย
ปุ๋ยอ๋อดินเขียวชอุ่มเลยนะครับ อ๋อขี้วัวนี่พูดถึงขี้วัวแล้วน้องเอารองพื้นก่อนปลูกไว้ยังไง
ก็โรยไปร่องนะ
อ๋อครับ โรยไปร่อง ก็คือก่อนปลูก เยอะไหม
นู่นน่ะ ก็ลองตรงนี้ใส่ไปประมาณ40กระสอบ
40กระสอบก็2ไร่ตกไร่ละ20กระสอบ มาดูครับอันนี้เป็นเทคนิคการใส่ปุ๋ยแล้วก็ เนี่ยดูซุ้มจวนนะน้องน้องยืนตรงนี้น้องสูงเท่าไหร่ครับความสูงนะน้องเอง
175
175เนอะแปลว่าความสูงสูงกว่านะครับประมาณ180เป็นซุ้มจั่วรอดได้สบายเลยกว้างขวางจากเสามาถึงเสานี่กี่
เมตร40เอง
โอ้เมตร40ระยะล่องเนาะ โอ้นี่แหละครับคือบรรยากาศอีกไม่กี่วันจะได้เก็บแล้ว
ก็ไม่เกินวันที่20หรอก
อ๋อไม่เกินวันที่20วันนี้วันที่13แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวเกษตรกล้วยๆจะมาติดตามดูนะครับมาชิมแตงกวาของน้องนะครับแล้วมาดูแปลงนี้อย่าหยอดเม็ดเร็วๆนี้เนาะเราก็จะได้เห็นบรรยากาศนะครับ
นี่ไง พอจะใส่โรยขี้วัวไปนี่
มาดูน้องพามาดูว่าการโรยขี้วัวอ๋อเราก็ต้องทำให้มันป่นก่อนใช่ไหม
ใช่มันเพราะมันป่นอยู่แล้ว
อ๋อมันป่นอยู่แล้ว ขี้วัวนี่เราหมักก่อนไหมหรือว่าไม่ต้อง
ไม่ต้องหรอก
เอาใส่อย่างนี้เลยใช่ไหม โรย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 ก็เป็นสายน้ำหยดคู่ใช่ไหมครับน้อง
ใช่
สายน้ำหยดคู่ระยะของรูเท่าไหร่กันเนี่ยครับ
ยะรูมัน
30 เซนเนาะ รูนี้มารูนี้
30อันนี้
นี่ก็ถือว่าเป็นสายน้ำหยด
เนี่ยนะ ระยะ 50มั้ง
อ๋อระยะหลุมอะระยะหลุม50
ใช่เพราะมันมีเป็นไอ้นี่50
อ๋อครับผม นี่แหละครับก็เป็นวิธีการปลูกแตงนะครับด้วยประสบการณ์ยาวถึง10 ปีนะครับตอนนี้บอกได้ไหมรายได้เฉลี่ยต่อเดือนเอาต่อเดือนเท่าไหร่กันนะน้อง เอาประมาณคร่าวๆ
ไอ้นี่มัน บอกไม่ได้หรอกมันขึ้นแล้วแต่จังหวะ
<laughs> คร่าวๆเอาอย่างเดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้วมันก็ได้ประมาณ มัน เดือนนี้แล้วแตงมันไม่ค่อยดีมันก็ได้ประมาณ เดือนหนึ่ง เกือบแสนนะว่า
เกือบแสนเลยกับน้องวัยเท่าไหร่แต่ปีนี้ครับผม ที่ทำ
67แล้ว
67แล้ววัยเกษียณทำไร่ทำสวนได้อย่างสบายนะครับโดยใช้ วิธีการแนวคิดและประสบการณ์นะครับโดยมีลูกน้องมาช่วยในการทำงานเนาะครับใช้เงินทำงานนะครับเราก็เป็นไอเดียเป็นหัวคิดและเป็นประสบการณ์ให้กับเขาตอนนั้นเองนะครับวันนี้มีอะไรจะฝากพี่น้องเกษตรกรทางบ้านบ้างนะเนาะถ้าอยากจะปลูกแตงเนี่ย
ก็มาดูได้เลยนะ
มาดูได้เอาที่พิกัดที่นี่ที่ไหนนะ
ก็ แถวนี้เขาเรียกกันชากหมาก
ซอยชากหมากเนาะ
ใช่
เข้าจากถนน331มาประมาณกิโล
ประมาณ2 โล
ประมาณ2 กิโลนะครับ ก็ติดถนนเลยนะครับ เข้ามาอีกนิดนึงนะครับ ก็ฝากเบอร์โทรได้ไหมนะน้อง เบอร์โทร เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรนะน้องไว้ให้นะครับ เดี๋ยวใครสนใจยังไง เรามาโทรถามน้องๆแล้วกันเนาะวันหน้าเกษตรก็จะมา อัปเดตมาติดตามกับแปลงแตงกวานะครับ ประมาณ4 ไร่ตรงนี้ของแปลงนาน้องครับ หนุ่มใหญ่ไฟแรงนะครับ ประสบการณ์10 ปี10 ปีเลยนะครับ มาเจอกันในคลิปต่อไปกับรายการเกษตรกล้วยๆวันนี้น้องสวัสดีครับ
ครับ
แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ